สวัสดีจ้า
ครับพบกันเช่นเดิมเช่นเคยกับช่องระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel ครับ วันนี้จะพาพี่พาน้องมากินคือเก่าครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้แม่บ้านมีหยังเด็ดเนี่ย
นี่จ้ะ ไก่ทอดจานใหญ่ๆเลยค่ะ ตำถั่วค่ะ ขนมเฮาต้มด่าง ผักแกล้ม
ผักแกล้มเนาะพี่น้องเนาะ
ขนมเส้นก็มีนะพี่น้อง
มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ
ข้าวเหนียวค่ะ ติ๊บใหญ่
ข้าวเหนียวฮ้อน
โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อนโพด
ครับ และไอฮวน
ๆ คัก คุยคุย
เอาไว้
บักถั่วหวานๆ
ตำถั่ว แซ่บเหรอ แกงผักกาดกรอบ ของมักเนาะ
ฉีกรสเด้อ
เข้าไป
อือหือ อือหือ
น้องนะ
กรอบ
เลยพี่น้องแซ่บๆกัน
จวดจัดไว้พี่น้อง เตานี่มาเลยจ้ะ ไก่ก็ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆ มันเอ้า คัก ข้าวก็ฮ้อนก็นึ่งมาหั่นแล้วพี่น้อง
ข้าวครับ ก็ผักกาดกรอบเนาะ
คำนี้ไง
นุบพี่น้อง
แซ่บหลาย ถั่วก็กรอบๆ
ผมใจอยากด้วย
ถั่วเก็บมาจากข้างใหม่ๆ พี่น้อง เก็บเอา
ไก่ทอดเนาะ ไก่ทอดคันนี้แซ่บ ต้องให้เมียทอดให้กินนะพี่น้อง
ทอดสู่เมียกินได้เด้อ สิได้แซ่บกว่าเก่าหั่นน่ะ หมักแบบพอดีพอดีฮะ
ตัวจัดครับ
เอาไปทั้งถุงแล้ว มันพอ
ว่า
ล่างกับไก่มือพอ ไก่หนุ่มๆ นะ ก่อนสุดเอารส เดี๋ยวหูผู้
ข้าวก็ฮ้อนไปเลย
เตาผมตัว สะใจเลยพี่น้องเลยจวดที่มานี่
เหนือมากเลยครับ ไก่ลองงามๆเนาะไก่เนื้อทอดกิน
เสียดายแต่อันบ่ได้บักเขือเหลืองใส่
มา
ก็ มันขาดบ่
สุดยอดอะ ครับน้อง
กุ้งก็มีแล้วพี่น้อง กินบ่ แกะ เนื้อต่อแล้วบ่
เนื้อต่อ
ห่อนนะ
มาแล้วพี่น้อง ไหลเป็นน้ำ ตั้งออก ตั้งออก เกลือเข้าไป รสเด็ด
มันก็แซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ อุ้ย ถ้าพูด
เด็ดๆ เลยพี่น้อง
กินให้เบิดเนี่ย เสียดายอีก ให้ไปกินให้เสียใจเด้ กุ้งแกะให้แล้วจ้ะ เมียแกะให้จังแซ่บ
ตัวเดียว
มาได้อีก
อยากตาย อยู่ร้านค้าวันพระอยู่มันนี่
แซ่บหลาย
ข้าวก็ฮ้อนพี่น้องอ่ะ
ฮ้อนก็ลงจากเตาเนาะ กินฮ้อน ถึงกระเป๋าออกเลยพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าปากเลยพี่น้องฮ้อน เอาไปเห็นยางบ่
ไหน
นั่นน่ะ ข้างกระโปรง ตายแล้ว
เห็นยางมันก็นี้แหละ
ตัวเดียวนะน้อง ก่อน
ตัวเดียวตัวดีแหละ มีจองไว้
กุ้งบินตำ
ครับ กุ้งหวานหวาน
สุดยอดครับน้อง
ไก่น่องใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยทอด ซื้อมาทอดกินเองหมด
ยังขัด คือเขามาขัดก็ หน่อยหน่อย
กินเดียว
กูเขากินเก่งๆ สองคำสามคำกับเบิด กุ้มเขาคุยเก่งๆ ตามกินอย่างที่น้องอิ่ม ถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บรุ่นอะไรวะ แซ่บไปแซ่บมันเนาะ
ตามใจเฮาเลยเนาะ
อันผู้มักจือ
แต่ว่ามีเวลา แต่หมู่เฮามาเฮ็ดกินเอง แล้ว จะได้ยำบ่ได้แล้ว
อืม อืม
แต่กี้ทอดเอ็นไก่อะมากมัก ซุมื้อนี้ยำบ่ได้
ลองเบิ่ง
เอ็นมันตรง เขาเลาะเอาไปทอด ตัวมันกรอบอยู่เด้อ เก็บจากสวนใหม่ๆ
แซ่บหลาย ข้าวก็ฮ้อน
ข้าวเย็น อีกจานได้พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่พี่น้อง ไม่รู้ เข้ากัน
อาหารบ้านเฮาเสียจ้ะ มันจังจวด กินแตะแกงอะไรก็บ่ไหวเนาะ รุ่นตำบักหุ่งเฮิมนะ ช่วงนี้บักหุ่งกำลังเฮิม แบบ เจ้าให้เบิดพุ่นบ่
คักนะ ฟังเสียงกรอบ
น่องใหญ่ๆ หลายก็สองเฒ่าสิบ่เบิดดอกพี่น้อง น่องหนึ่ง
บ่ตอนไหน บ่
หนักทั้งจวด
อือหือ บ่แม่นว่าบ่แซ่บเลยของแซ่บหลาย นุ่ม
กินกับขนมเส้นเบิ่งพี่น้อง
ครับ
หยำหนำมันเลย
เอามา
ครับ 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 เอาปะ ยอม โอ้ย พี่น้อง เส้นเหนียวๆ เข้าตาเจ้าของใช่ไหม
ครับ โอ้ คักพี่น้องนะ บ่อยากพากย์เลยเว้ย เขาฮ้อน
กินกับตำบักถั่วแซ่บ
ตำบักถั่วพี่น้อง แกงผักกาดกรอบ
กินกับขนมเส้นบ่เผ็ดเลย เอาให้ กินขนมเส้นแซ่บแล้ว
ไก่ครับ
กินซะก่อนเลย
ไก่เป็นไก่ ผมมักกินครับเพื่อน
กินไป ผิวจะได้งาม หน้าจะได้แดง ตักน้ำใส่หลายๆ พี่น้อง แซ่บ มาเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินข้าวเช้า นี่จ้ะ ฉ่ำๆ เยิ้มๆ
ฉ่ำเลยหนัง มุมครับ
กินให้เบิดพ่อน้องแน่ อยากผักเลย
เอาไป
ตวงวะ ก็อากาศแบบจังไดดอกพี่น้อง
อากาศสิเข้าหนาวลง
บอกบ่ถูก บูบๆ วับๆ หม่องถ่ายมาให้เบิ่งเมื่อวานนี่ท่วมแล้วพี่น้อง บ่เห็นฮอดต้นข้าว
ลมเปลี่ยนทิศ ต้นน้ำก็ท่วมห้อง <coughs> มาแล้วพี่น้อง
แห้งโพด แซ่บจวด
ครับ
เอากุ้งอยู่วะพ่อ
ต้องถอน
มาครับ
ครับก็พี่น้อง
จวดจัด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไก่งาม
มาจะบ่เบิดพี่น้องเอ้ย จานหนึ่ง เกือบแล้ว ทางผมอยากกระสะน้ำอย่างเดียว
นัวครับ หอม เขาเริ่มปั้นน้อยแล้วพี่น้อง
ตั้งถอยแล้วพี่น้อง หมดสองหัวแล้ว ว้าว
มาครับ
จบแล้ว
ลองเลย ไป
แก้เผ็ดจะคำกันพี่น้อง กล้วยสุก
นี่ก็มีกล้วยสุก อื้อหือ
บัดนี้ปลาคนสิได้ให้ บอกว่าให้ ย่านให้วะ
ไป
เก่งเกิน กินหมดน่องอยู่
ผมแบบเนาะ
ว้าย
ครับ
พอว่า เนื้อสัตว์ปานนี้ เข้าบ้านกล้วย
มาครับพี่น้อง
เบิ่งแล้วกินนะพี่น้อง
แซ่บ มันแซ่บ
เหมือนกับว่าช่วงนี้
มันคักพี่น้อง เหลือหน่อยครับ บ่เบิด
เอาละ อุ้มเฮาไปเด้อ ลุกบ่ขึ้นเลย อิ่มแฮง
ว่า
หมดสองหัว ขนมข้าวเหนียวเบิดปั้นใหญ่ บ่ กินคักละมื้อนี้แหม
ครับ
โอ้ย ขนมถาดพุ่มๆ เลย หาบ่ลกบ่พอบ่ เผ็ด
ไป
ข้าวก็ฮ้อนควนพุ่มๆ สวงวะตาแจ้งว่า พี่น้องเอ้ย แต่ละคนแก้มแดงอ่องตองอ่องแตงวะ
ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง เนื้อสัตว์มือ บักคักละ เผ็ด เผ็ดแซ่บพี่น้อง ปล่อยไว้
ว้า สะใจเนาะ
ยังสะใจยังคว่งไหมพี่น้อง
บรรยากาศมันบ่ปลอดโปร่ง
ส่วงครับเนาะ
แซ่บหลาย
แซ่บครับ
กินจนซื้อจะอึกเหรอ
ครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับ นัวขนาดพี่น้องมื้อนี้
แซ่บ
ถือว่าเด็ดครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ทั้งในประเทศนอกประเทศเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ มันๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับผม ก็แซ่บๆ เหมือนกันครับ ครับ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม EP นี้ปิดไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า